ละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับผมนะครับ โอ๊คเกมมิ่งซีเอสวันนี้เราจะมารีวิว เกมที่ชื่อว่า Quadropus อ่านถูกหรือไม่ครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ อย่างแรกก็มี shop แล้วก็มาดูเงินแล้วด้วยนะครับ เนี่ย ลิบลาลี่ นี่คือ ยากีนเซตแล้วก็ master อันนี้อัปเกรดนะครับ มีให้อัปเกรดหลายอย่างนะครับ ตอนนี้ เริ่มแรกมาก็จะมีทุกอย่างศูนย์ศูนย์บางทีก็มีเอสีฟ้านะครับ 5-6 อันนะครับ แล้วเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ตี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 ถ้ากดค้างมันก็จะ หมุนรอบตัว ถ้าตีพวกนี้เราก็จะได้ของบางอย่างนะครับ นี่ถ้าเสียงขอกดที่หน้าจอนี่ก็ได้นะครับ กดที่หน้าจอหรือว่าจะกดสวิปสวิปสวิป สวิปเหรอ อ่านไม่ถูกต้องขออภัย ว้ามาด้านอื่นนะครับตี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 โอ้โห ไอตัวที่ยิงยิงยิง ลำแสงนี่ รอแป๊บนึงนะครับแล้วเราก็กดเลยครับ มันจะไม่โดนนะครับ นี่คือเทคนิคกดค้างมันจะบินไปไกล นี่ตีมัน กดค้างมันจะบินไม่มีวันหยุดนะครับ นี่นะ ตัวมันจะดำเหมือนเปื้อนหมึกนะครับ ต่อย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  กดเปลี่ยนเป็น อาวุธของ แตะ ตูม ตายนะครับ <coughs> รีวิวท่าสูตรไปนะครับ อันนี้ก็คือ กระโดดแล้วก็ตูม ตัวนี้ก็ป้องกัน ตาย ตัวนี้ก็โดดพุ่งไปอย่างข้างหน้า เลือดเราก็จะลดด้วยนะครับ นี่แล้วก็ ป้องกันมันก็โจมตีเราไม่ได้นะครับ นี่มากดบายนะครับ กดบายมันจะซื้อเลย ที่ ยืนแช่นะครับแล้วก็ เอาจะ ชี้โอ้ยะ แหลกทั้งกอง โอ้โหมันมารวมตัวกันทีเดียว มาดูกันมันจะรวมตัวกันเมื่อไหร่ เมื่อไหร่มันจะมารวมตัว โอ้โหโอ้โห ถือว่ามันเยอะมาก ไม่ใช่หรอกผมรอถ้าคือจะวิ่งหนีตูมมันจะระเบิดใส่นะครับ นี่แล้วก็ตุ้มเลยนะครับมันจะระเบิดใส่ ถ้าเราไม่ตายดูลำแสงมัน คลิปนี้อาจจะเร็วไปหน่อยนะครับ part หน้าไม่แน่อาจจะมาเล่นเกมนี้อีกนะครับ หรือว่าจะมาเล่นใหม่ครับ หล่นก็เลือดลดไม่มากนะครับ <coughs> หมุน โอ้โห แล้วถ้าใครที่ดูคลิปนี้จบนะครับอย่าลืมกดไลค์และกดซับ ได้เลย กดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อไป ไม่แน่ผม อาจจะทำ part ต่อไป นะครับ เอาฟอง โอ้โหยิงแรงมาก โดนรับลูกกระสุนขนาดนั้นแล้ว ต่อยนะครับ โอ้โหอลังการมากเลยนะครับเกมนี้ เก็บของก็กดที่หน้าจอหรือกดสวิตช์นี่นะครับ สูตรอันทรงพลังที่สุด ตูม ล้าวเลยนะครับแป๊บเดียวแล้วมันก็จะกลับ ร่วง เนี่ย โอ้ตัวใหญ่มากนะครับตัวใหญ่ก็จะฆ่ายากเลยนะไอ้ระเบิดตูม กบนะครับ เลื่อนเวลยังไม่เลื่อนนะ ตีระเบิดก่อน โอ้โหเหลือ7แล้วครับ ถ้าปืนนี้มีลูกกระสุนโอเคนี่ตูม เกมนี้มีลูกมาดีนะ ตูม โอ้โห ถือว่า ถ้าเสียงดังไปก็ขออภัยนะครับผมเอาไม้จ่อปากเลยครับ ไม้มันใกล้เลยนะครับ จะเล่นอีกสักตานี้ตาสุดท้ายได้ไหม ตานี้ตาสุดท้ายนะครับ ต้องทำให้ดีที่สุดผมจะพาไปดูปลาฉลามหัวค้อนนะครับถ้าผมก่อน ตก มันเป็นปลาฉลามค้อนอยู่ที่ดาวระเบิด คุณต้องเลเวลตรงนี้ต้องเลเวล7เลเวล8เลเวล7เลเวล8ก่อนนะครับ มันขึ้นตก ไปหาได้ จะเลเวล4เลเวล6แล้วนะครับ จะได้พาคุณผู้ชมไปดู ปลาฉลามหัวค้อนหรือไม่นะครับ อยู่ด้านนี้หรือไม่ตายก่อน ตายก่อนนะครับ เราอัปเกรดของก่อนจากกันไปนะครับ มันคืออะไรวะอัพไปเลยนะครับ ก็ขอจากกันไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าดูคลิปนี้จบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ และอย่าลืมโหลดเกมนี้มาเล่นกันนะครับ บ๊ายบายครับ